โอเคนะครับ ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้เราอยู่กับ Torchlight Infinite นะฮะแล้ววันนี้เนี่ยเราอยู่กับ Build Moto Bomb นะครับ ซึ่งเป็น Build ที่ ดีที่สุดสำหรับตัวพี่เองแล้วนะครับ Build นี้เนี่ยจะเป็น Build ที่ค่อนข้างถึกแล้วก็มี damage นะครับ ลงที่8ดับร้อยนะครับ เคลียร์ คีแกนนะครับ เคลียร์ Rift Runner เคลียร์ ดันสมอเรือเนี่ยเคลียร์ได้หมดนะครับ ไปได้แทบจะทุกอันเลยนะครับ นะครับ damage มันอยู่ที่ประมาณ 1,500 ล้านนะครับ ซึ่งบิวนี้ใช้เงินค่อนข้างน้อยมากนะครับ คือน้อยกว่าทุกบิวนะ ถ้าเทียบกับบิวหลายๆอย่างไม่ว่าจะเป็น Berserker Blade นะครับ หรือว่าบิวที่ damage มากๆเนี่ยนะครับ ก็ต้องบอกว่าต่างกันประมาณครึ่งหนึ่งเลยมั้งนะครับ ในส่วนของทุนของบิวนะครับ ที่ทำให้เราแบบ เป็นตัวแรกแล้วก็ทำให้เราเล่นง่ายอะไรเงี้ย เพื่อเก็บตังค์ไปทำบิวอื่นนะครับนะ ก็คือถ้าใครที่เป็นคนเล่นบิวเดิมๆได้ซ้ำๆเนี่ยต้องบอกเลยครับว่า นะบิวนี้คงจะ <laughs> เวอร์วังไปแล้วนะครับ ส่วนตัวเล่นหลายบิวนะครับ ก็อย่างที่เห็นนะไม่ว่าจะทำอะไรก็จะค่อนข้างง่ายนะครับ แล้วก็เลือดเยอะมากนะครับ ลองให้ Rift Runner ตีแล้วนะครับ ก็ นะไม่ตายนะครับ ก็เหลืออยู่เลือดเหลืออยู่นะครับ ตอนนี้เลือดก็ราวๆ 4,300นะครับผมประมาณนี้นะครับ ต้านทานธาตุเนี่ยไม่ติดลบเลยนะครับ แล้วก็ใช้ของไม่ค่อยเยอะครับ เดี๋ยวเป็นยังไงเดี๋ยวเราเข้าไปดูในส่วนของรายละเอียดบิวกันครับผมโอเคนะครับ ทีนี้เนี่ยเดี๋ยวเรามาดูกันในส่วนของไอเทมต่างๆกันนะฮะอย่างแรกเลยนะครับไอเทมนะครับที่จำเป็นจะต้อง ใส่นะครับก็จะเป็นเข็มขัดแล้วก็รองเท้านะครับนะอันนี้จะเป็นของที่ค่อนข้างราคาถูกมากนะครับ ใครที่มีตังค์เนี่ยก็ซื้อที่มันดีๆหน่อยนะอันนี้ซื้อมาไม่กี่บาทเองครับแบบตอนนั้นก็คือ หยิบมาก่อนอะไรเงี้ยแล้วมีตังค์แล้วค่อยเปลี่ยนนะครับผม นะประมาณนั้นนะครับ ไอเทมนะครับก็จะเป็น สามส้มนะครับถุงมือสามารถเปลี่ยนได้นะครับถ้าเปลี่ยนถุงมือ damage จะเพิ่มขึ้นอีกนะครับผมนะอย่างแรกเลยก็เป็นมงกุฎมังกรร้ายนะครับ หาที่ดีกว่านี้ได้นะครับ เสื้อนะครับ status นะครับของบิวโมโตบอมเนี่ยมันจะแรงตามเลือดแล้วก็ damage ในส่วนของ summoner นะครับผมยิ่งเลือด summoner เยอะนะครับตัวเราก็จะถึกขึ้นไปด้วยนะยิ่ง เลือดเยอะนะครับ damage ของ summoner เนี่ยก็จะแรงขึ้นไปด้วยมี damage ของ summoner เข้ามาเกี่ยวเนี่ยก็จะทำให้แรงขึ้นนะจะเห็นว่าตรงนี้เนี่ยยังเป็น ของที่ยังไม่ดีมากของกากๆเลยนะเห็นไหมครับ damage ยังเป็น T5 เลยลองเป็น damage T1 นะครับเลือด T1 อะไรเนี้ยมีล่ำร้องนะครับสร้อยนะครับแนะนำให้อย่างน้อยๆในบวกระดับ skill อัญเชิญ summoner เนี่ย1นะครับแล้วก็นะดูว่าเราต้องการอะไรเนี่ยถ้าเป็นไปได้ก็หาเลือดนะครับหาฟื้นฟูเลือดนะครับหรือว่าจะใส่เป็นในส่วนของ damage ก็จะดีมากนะครับผม ถุงมือนะครับถุงมือเนี่ยนะเราจะเน้นที่เมื่อมีพรที่รวบรวมเนี่ยความเร็วโจมตีคงที่เป็น4ครั้งต่อวินาทีนะทำให้เรากระโดดได้นะมันจะใส่คู่กับ พวกรองเท้ากับในส่วนของ เข็มขัดนั่นเองนะครับผม นะฮะรองเท้าตะกี้ก็เป็นเทใจนะครับ นะใช้บวก1นะครับจำนวนกลไกนะแล้วก็เข็มขัดก็จะเป็นหน้าหนาวของจุดเริ่มต้นนะครับหาตัวที่มันดีกว่านี้นะครับ เมื่อมีอย่างน้อย4ชั้นของพรที่รวบรวมเนี่ยความเร็วฟื้นฟู cooldown นี่บวก11นะครับผม ต่อมานะครับก็จะเป็นในส่วนของแหวนนะครับแหวน2วงเนี่ยนะครับไม่ fix นะครับนะไม่ fix ก็จะเน้นเป็นในส่วนของ resist ต่างๆนะครับแล้วก็ที่เน้นก็คือจะเป็น damage ของ summoner นะครับแล้วก็ พวก ความเร็วในการฟื้นฟูพลังชีวิตหรือว่าเลือดนะครับผมทั้ง2วงเลยนะครับ เพราะว่าเราจะเน้นที่ความถึกเป็นหลักนะฮะ โอเคนะครับในส่วนของอาวุธนะครับก็ใช้เป็นอาวุธประเภทค้อนนะครับถามว่าพี่ทำไมไม่ใช้คาถานะครับคาถา2อันเนี่ยนะครับมันจะดูดีกว่าไหมอะไรเงี้ยนะครับส่วนตัวมองว่าค้อนเนี่ย damage พื้นๆของมันเนี่ย damage basic damage ของมันเนี่ยค่อนข้างจะเยอะกว่านะครับแล้วก็ให้เป็น3ระดับอัญเชิญ summoner นะครับแล้วก็อย่างที่บอกฮะ damage ของ summoner นะครับ damage ธาตุเนี่ยไม่เอาก็ได้นะครับแต่ว่า damage ธาตุเนี่ยก็ทำให้ skill เราแรงขึ้นเหมือนกันเพราะว่ามันส่งผลกับตัว Phantom ของเรานะครับหรือว่า skill ของเราเนี่ยเพราะมันใช้เป็นธาตุนั่นเองนะครับก็ใช้เป็น damage จาก cri หรือว่าโอกาส critical นะครับ Attack Speed เนี่ยไม่จำเป็นนะครับ ไม่จำเป็นต้องใส่มานะฮะ ประมาณนี้นะฮะส่วนนะครับ ต้านทานธาตุก็อย่างที่เห็นนะครับเลือดโล่พลังงานเวทนะครับ ทางที่ดีให้เลือดของ summoner เนี่ยมันค่อนข้างเยอะนะจะดีมากนะครับเกาะนะ resist เนี่ยก็นะจริงๆตัด resist อื่นๆนะครับให้มัน75แล้วก็ไปเพิ่มกัดก่อนเนี่ยก็จะบอกเลยว่ากัดก่อนก็จะ75เหมือนกันนะครับผม ประมาณนี้ในส่วนของรายละเอียดนะครับอาวุธแล้วก็ status นะทีนี้มาดูในส่วนของพรสวรรค์นะพรสวรรค์เนี่ยเราจะใช้แน่นอนนะเทพจักรกลนะครับผมนะพอดเอานะฮะสำหรับใครที่จะอัพตามนะครับช่างกลนะครับผม จริงๆอ่ะนะครับอันสุดท้ายนักเล่นแร่แปรธาตุนะเราไม่ใส่เป็นฮอนบุกก็ได้นะใส่เป็นคล่องแคล่วอย่างยิ่งก็ได้นะครับก่อนหน้านี้เนี่ยจะใส่เป็นคล่องแคล่วอย่างยิ่งนะเพราะว่ามันจะบวกในส่วนของ skill ฟื้นฟู mana ของเรานั่นเองนะครับนะอันนั้นนะมันจะทำให้การฟื้นฟูที่ไหลล้นของเวทเนี่ยมีผลกับพลังชีวิตนะครับ 3% เวทต่อวินาทีนะก็คือมันจะทำให้เราเร่งเด้งเลือดเนี่ยเร็วมากนะครับนะเดี๋ยวเป็น skill อะไรเดี๋ยวก็ไปว่ากันนะครับใครจะอัพก็อัพตามนะฮะ ในส่วนของ แผ่นหินเทพเจ้านะครับ ไม่ต้องใส่เทพมุมหนึ่งอันนี้ก็ได้นะครับก็คืออันเนี้ยนะครับ ฟุก drop มานะครับมัน นะเป็นระดับอัญเชิญ summoner เนี่ยนะครับบวก1 2อันเลยนะครับราคามันค่อนข้างแพงนะครับจริงๆไม่ต้องใส่ก็ได้นะครับให้ใส่เป็นในส่วนของ นะครับ Max HP นะครับ Max HP ของ Summoner นะครับแล้วก็เป็น damage ของ Summoner damage ทหารยามไม่มีผลนะครับอันนี้ถ้าเปลี่ยนได้เดี๋ยวจะเปลี่ยนทีหลังนะฮะ นะครับก็จะเป็นค่าคีย์ของ Summoner Max HP ของ Summoner นะครับ damage ที่เป็น damage ตรงๆก็เพิ่มเหมือนกันนะครับผม นะ คือ Summoner มีผลนะครับแต่ทหารยามไม่มีผลกับเรานะฮะ ประมาณนี้นะครับถ้ามีบวก1พรที่แข็งแกร่งอะไรพวกนี้ใส่ก็ได้นะเพราะว่าพวกพรเนี่ยนะมันจะบวกค่า status ต่างๆนะพรที่แข็งแกร่งเนี่ยจะทำให้เราโดน damage น้อยลง 4% นะครับนะ อย่างส่วนพรทางวิญญาณเนี่ยจะบวกในส่วนของความเร็วเคลื่อนที่ความเร็วไล่แล้วก็ มันเป็น ความเร็วเคลื่อนที่ซ้ำนะจริงๆมันน่าจะเป็นความเร็วโจมตีนะครับผม นะทีนี้ก็เป็นชั้นพรที่รวบรวมเนี่ยจะบวก4นะครับเปอร์เซ็นต์โอกาสทำให้เกิด damage 2เท่าสูงสุดรวมกันคือ4ชั้นนะยิ่งพวกนี้เยอะนะครับโอกาสเกิด damage 2เท่าก็จะเยอะตามไปด้วยนะครับผม มีบวก1 level skill อัจฉริยะนะฮะ ทีนี้นะครับก็จะเป็นในส่วนของคุณสมบัติฮีโร่นั่นเองนะฮะคุณสมบัติฮีโร่เนี่ยก็อัพอันนี้ได้นะอันนี้จะดู เขาเรียกว่าอะไรนะดู smooth ดูลื่นไหลกว่านะครับในส่วนของใช้อาวุธในสนามรบนะฮะ อันนี้ก็จะดูดีนะก็จะเป็นตรงกลางข้างล่างกลางล่างๆนะฮะ ทีนี้นะครับ แกนจักรกล overload เนี่ยนะฮะจะใส่เป็น35เอฟเฟกต์ความทรงจำนะฮะแล้วก็ในส่วนของ status อันข้างล่างเนี่ยนะฮะ ก็เห็นหลายคนนะครับที่ไม่ได้ใส่เป็นทุกครั้งที่เก็บชิ้นส่วนกลไก1ชิ้นในช่วงนี้ damage คีของ summoner เนี่ยบวก 3% สูงสุด 10 ครั้งนะอาจจะไม่ใส่เป็นอันนี้ก็ได้นะ บางคนก็จะใส่เป็นอันนี้เลยนะครับเป็นMax HP นะครับแล้วก็ summoner เนี่ยนะครับนะเพิ่มการโจมตีนะครับตามเลือดอะไรเงี้ยนะก็อยู่ที่คนใส่นะครับบางคนก็ใส่เพิ่ม ค่าคีนะฮะ ในส่วน เขาเรียกว่าอะไรนะ relic ต่อมานะก็จะเป็นในส่วนของ พวก โอกาสเกิด damage นะครับ2เท่านะหรือว่าจะเป็นในส่วนของ summoner เพิ่ม 18 นะฮะค่า HP พื้นฐานของ Max HP ให้ผู้เล่นอันเนี้ยนะครับก็อย่างที่บอกไปตอนต้นว่า ถ้า summoner นะครับเลือดเยอะเราก็จะเลือดเยอะไปด้วยเพราะว่าเราใส่อันนี้เข้าไปนั่นเองนะฮะ เหมือนกันนะครับนะ ประมาณนี้นะครับ มันจะมีที่ดีกว่าอยู่นะครับ บางคนก็ใส่โปรแกรมทำลายตัวเองก็จะเป็นอันนี้นะครับ summoner เพิ่ม 13% เนี่ย อันเนี้ยนะครับคือถ้ามันเป็นคู่กันก็คือบวก 20 Max HP ของ summoner กับ summoner เพิ่มเลือดให้กับตัวเราเองเนี่ยนะครับก็คือมันจะมีราคาค่อนข้างแพงอันหนึงประมาณ 400 นะฮะ ก็ ถ้ามีทุนก็ใส่นะมันจะแรงขึ้นเยอะนะแต่ถ้าไม่มีทุนก็ใส่ที่มัน soft ลงมาก็ได้นะอยู่ที่งบประมาณของแต่ละคนนะครับผม หมดแล้วนะครับน่าจะครบหมดจบในที่เดียวแล้วนะครับในส่วนของ Moto Bomb นั่นเองนะ moto ระเบิดนะฮะก็ประมาณนี้นะครับก็หวังว่าจะเป็นไกด์แนวทางให้กับผู้เล่นใหม่หลายๆคนที่กำลังหาบิวเล่นนะฮะ ก็ขอบคุณทุกคนครับที่ติดตามรับชมครับแล้วเดี๋ยวเราเจอกันใหม่กับ Torchlight Infinite ครับวันนี้บ๊ายบายเลยครับผม